เสียงเหี้ยอะไรวะ
รอประตู
เสียงอะไรวะมึงใคร
รอประตูเหี้ย
ฮัลโหลมึงใคร มึงเป็นใคร มึงเป็นใครมึงเป็นใครกูถามมึงเป็นใคร มึงตอบกูดิ
กูไอ้สัตว์
ฮะ กูไม่ได้ยิน
เปิดประตู
เออ
เปิดประตู
บ้าเหรอมึงใครรู้จักกูได้ไง
ไอ้เหี้ย
ฮะ
กูเอง
กูไม่รู้จักมึงกูชื่ออะไรกูชื่ออะไร
กูมาจากโลกอนาคต
กูชื่ออะไรกูถามกูชื่ออะไรใช่ไหม
มึงชื่อวิทยาจันลอย
คนดู กูชื่ออะไร
มึง มึงเป็นผีได้ไหม
ก็ถูกด้วย แล้ว มึง
ชอบกินราเมงก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นเหี้ยอะไรกันหมดมึงอ่ะ
มาจากไหน จริงดิ ไอ้งั้นเข้ามาเฮียถ้ารู้จักกูอะเข้ามาไอ้สัตว์
เออกูเข้าแล้วนะ เสียงกูเหรอ
โอ้
มึงขึ้นเสียงกูเหรอไอ้สัตว์มึงขึ้นเสียงอ่ะกูได้
พี่ขอโทษพี่พี่มึงขึ้นเสียงกูเหรอหืมหืม มึงขึ้นเสียงกูเหรอ
กูจะมาถามมึง เรื่องการสอบ นะ ผลการเรียนมึงได้เท่าไหร่ ฮะ ถามตอบดิ
ก็ก็ผ่านนะครับ
ได้เท่าไหร่ล่ะ
สามสิบเออ
หา
ฮะ
ไอ้เหี้ยกูมาจากอนาคตกูต้องมาตกพวกวิชาและกูไม่ผ่าน
ครับครับผมครับครับ
มึงอยู่กูกูตกมึงได้เท่าไหร่
สามสิบครับ
โหคุยเอ้ยกูไม่น่าเกิดมาและเป็นตัวกูที่ เหี้ยจริงๆเลยตัด
ยอมแต่งเพลงพี่เลยเลยเว้ยแบบอะไรวะ แล้วให้พี่จะทำเช่นไรอย่างเงี้ยพอไว้เอาไว้ก็พอ โอ้ยก็มึงหัวดอสุดท้ายแล้วมึงก็เป็นลูกกู
กูตลกเหรอกูตกตลกกับมึงมากปะ ไอไอที่มึงแต่งเพลงกูกูมันมาตลกไหม
ครับผมครับครับ
กูถาม หึ ไอเหี้ยตลกเหรอตลกเหรอ มันตลกเหรอ พี่โอ้ย ไอ้เหี้ย มีเช้า กูจะมาหามึงรอบกูไปละ ไว้เจอกันนะ พี่น้อง